เตรียมความพร้อมไปในเรื่องของเพลงวันนี้เราเข้าสู่บรรยากาศเนื้อหาสาระของเรานะคะเด็กๆร้องเพลงอะไรคะเมื่อกี้ ยังไงคะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งหรือสิ่งที่สัมพันธ์กับ กับโลกของเรานะคะโลกดวงอาทิตย์และก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นบริวารของโลกก็คืออะไรคะลูก คืออะไรคะ อ้าวยังไม่มีคนตอบเลยดวงอะไรคะ ดวงจันทร์นะคะโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เราสัมพันธ์กันอย่างไรทบทวนเนื้อหานิดนึงคุณครูไม่สอนไปหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าไปราชการจังหวัดกาญจนบุรีเด็กๆของคุณครูก็เลยไม่ได้เรียนในเรื่องของฤดูกาลนะคะวันนี้คุณครูนำมาทบทวนในเรื่องของฤดูกาลนิดนึงก่อนเราจะสู่เรื่องของ น้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็มาสู่ ข้างขึ้นข้างแรมนะคะวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วแต่ว่าก่อนเรียนวันนี้เด็กๆทราบไหมว่า เป็นวันสำคัญอย่างไรของของคนไทยอีกวันหนึ่ง ทราบไหมคะ วันครูผ่านไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่สิบหกนะคะ ตรุษจีนก็ยังมาไม่ถึง นะคะเด็กๆคงยังไม่ทราบว่าวันสำคัญวันนี้ตรงกับวันที่สิบแปดมกราคมของทุกปีกำหนดให้เป็นวัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เคยได้ยินไหมคะ อ่าได้ยินเพราะงั้นเดี๋ยวคุณครูมีภาพแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะคะเดี๋ยวเราดูภาพประกอบแล้วเราก็เป็นไงคะเราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของวันสำคัญในอดีตวันนี้ไม่ใช่เนื้อหาประวัติศาสตร์นะคะแต่เป็นเนื้อหาที่ให้เด็กๆได้เห็นว่าวันสำคัญของ วันที่สิบแปดมกราคมกำหนดให้เป็นวัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นนะคะ เอาล่ะ นะคะ วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่สิบแปดมกราคมของทุกปี นะคะ ความเป็นมาวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันกองทัพไทยนะคะ คือวันที่ระลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อสมเด็จพระมหาอุปราชาของพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะสงครามยุทธหัตถีในครั้งนั้น ถือเป็นยุทธหัตถีที่ทำให้พระเกียรติยศของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลื่องลือไปไกล ดังนั้นกองทัพไทยทั้งสามเหล่าทัพกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยนะคะอ่ะคุณครูให้ดูภาพนิดหนึ่ง ภาพยุทธหัตถีนะคะให้ให้เด็กๆได้เห็นถึงประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็เลยให้เป็นวันกองทัพไทยนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าวันสำคัญเราก็ควรที่จะได้ได้ทราบแล้วก็ได้เห็นความสำคัญนะคะของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติความเป็นมาของคนไทยเรา ในตอนนั้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าเด็กๆก็จะคอยฟังนะคะว่าเย็นนี้ไปติดตามข่าวดูซิว่าวันสำคัญในวันดังกล่าวนั้นมีอะไรให้เราคอยติดตามอีกนะคะ คุณครูก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง จริงๆแล้วนะคะเขากำหนด ให้มีวันสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอให้เปลี่ยนวันกองทัพไทยจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปีเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ปี ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีแรกนะคะกิจกรรมในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันกองทัพไทยก็ที่หนึ่งนะคะ วางพวงมาลานะคะณอนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำบุญตักบาตรแผ่ส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษนะคะ จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหรือจัดกิจกรรมอื่นๆนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวให้เด็กๆของคุณครูได้เห็นความสำคัญวันกองทัพไทยนั่นเอง เอาละค่ะวันนี้คุณครูมีหนังสือมาให้เด็กๆได้รู้จักนิดหนึ่ง เมื่อเช้านี้นะคะเมื่อเช้านี้เราคุณครูวัฒนามลิโชตินะคะทำหน้าที่เวรไปในตอนเช้าได้แนะนำหนังสือเด็กๆเพราะว่าคุณครูนำมานะคะก็เลยให้คุณครูวัฒนาเนี่ย ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆได้รู้จักนะคะอ้าวมาดูหนังสือที่ว่านี้ก็คือน้ำใจเด็กไทยใสสะอาดเป็นหนังสือวันเด็กประจำปีนี้นะคะเนื้อหาข้างในนั้นก็จะมีเรื่องราวให้เด็กๆได้อ่านนะคะมีความรู้ดีๆเยอะแยะเลยปีนี้ก็บอกว่าน้ำใจเด็กไทยใสสะอาด หนังสือวันเด็กแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผ่านมาแล้วยังคะลูกวันเด็ก ผ่านมาแล้วแต่หนังสือเล่มนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะเป็นประโยชน์กับเราในหนังสือเล่มนี้มีเรื่องราวมากมายวันนี้คุณครูแนะนำมาให้ดูนิดนึง
ใช้ไม่ได้แล้วแผ่นว่าแผ่นมันเสียหรือเสีย
ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะหนังสือในนี้ มีตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่ง เดี๋ยวคุณครู ข้างในนะคะข้างในมีประโยชน์มากมายนะคะ เป็นเรื่องราวที่ให้เด็กๆอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะผลงาน ผลงานค่ายศิลปะการเขียนเชิงสร้างสรรค์นะคะณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทยเดี๋ยวเราก็มาดูว่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะยกตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่ง ไข่นุ้ยผู้ยิ่งใหญ่ เด็กๆทางภาคใต้คงจะรู้แล้วไข่นุ้ยผู้ยิ่งใหญ่นี่คืออะไร นะคะเอายกตัวอย่างให้ดูหนึ่งเรื่อง ไข่นุ้ยเป็นเด็กที่อยู่ใน จังหวัดทางภาคภาคใต้นะคะซึ่ง คำว่าไข่นุ้ยนี่เป็นเป็นชื่อที่ใช้เรียกเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายนี่ก็เรียกเจ้าไข่นุ้ย อ่าเดียวมงคลเนี่ยเวลาอยู่ที่บ้าน ใน เพื่อนๆในหมู่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเรียกว่าเจ้าไข่นุ้ย นะคะผู้ยิ่งใหญ่ทำไมเป็นผู้ยิ่งใหญ่เห็นไหมบ้านเขาอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นกระท่อม นะ ได้ยินเสียงแม่เรียก แม่หรือหรือพี่เรียกเนี่ยไข่นุ้ยไข่นุ้ยอ่ะขยับไปดูภาพอีกนิดนึง น้องๆก็เรียกพี่ว่า อ่าต้องเรียกเป็นภาษาใต้นะภาษากลางเนี่ยจะพูดไม่ได้ อ่าคุณครูจะพูดใต้ให้ฟังกันแล้วกันนะ บ่าวไข่นุ้ย เป็นไงคะพอรู้เรื่องไหม ไข่นุ้ยก็บอกว่าครับผม ครับผมอ่าตะโกนมาแต่ไกลแล้ว น้องก็เรียก พี่ไข่นุ้ยอ่าถ้าภาษากลางนะ ถ้าทางใต้ก็บอกว่า บ่าวไข่นุ้ย เป็นยังไง ครับผม ครับผมได้ไหม ได้เปล่าอ้าวคุณครู คุณครูใช้ภาษาใต้ให้แล้ว น้องๆก็ถามว่า ทำไรอ่ะ ทำไรนั่น อ้าวมาดูหน้าต่อไปนะคะคนวาดต้องชมคนวาดนะวาดได้เก่งมากนะนักเรียน คอยดูซิว่าใครเป็นคนวาดนะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้าย ทำไรนั่น ต้องพูดภาษาใต้นะภาษากลางนะไม่ออกนะ อ่าไหนลองฝึกพูดภาษาใต้ดูซิไข่นุ้ยบอกว่าเก็บสินค้าแม่ อ่าแม่นี่พูดกับแม่แม่ถามว่าแม่ถามว่าทำไรนั่น ลูกก็บอกว่าลูกก็บอกว่าไข่นุ้ยก็บอกว่าเก็บสินค้าแม่ แม่ก็งงแล้วแม่งงแล้วทำทำอักษรงงแล้วเอ๊ะทำอะไรนะเก็บสินค้า แม่ก็บอกว่าไอ้นี่น่าจะเพี้ยนหนัก
ไอ้นี่นะ
อ่าลูกชายอ่ะลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าไอ้นี่ถ้าจะเพี้ยนหนักแม่ว่านะอ่าขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ
ไอ้นี่น่าจะแพ้นะ
สักวันแม่จะเข้าใจเราและก็ภูมิใจในตัวเราไข่นุ้ยว่า
วันแม่จะภูมิใจ
อ่าดูสิคะคุณครูขยับภาพขึ้นมาอีกนิดนึงให้เด็กๆดูนะคะอ่าพี่เดี๋ยวให้พี่ขยับให้ดูนิดนึง แม่เป็นไงยืนเท้าสะเอวแล้วบอกแม่บอกว่าไอ้นี่ชักจะท่าจะเพี้ยนหนัก คงจะทำอะไรอยู่ที่พ่อแม่กำลังงงว่าลูกกำลังคิดทำอะไร เจ้าไข่นุ้ยก็คิดในใจว่าสักวันแม่จะเข้าใจเราและก็ภูมิใจในตัวเรา ถ้าเราทำสำเร็จอ่ะมาดูภาพต่อนะเด็กๆคิดไปด้วยนะเห็นภาพแล้วถ้าเราทำสำเร็จอนาคตรวยแน่ๆตอนนี้ก็คิดในสมองเขามีอะไรบ้างที่ลอยอยู่ในสมองเขามีอะไรบ้างคะเด็กๆมีอะไรบ้างมีผักใช่ไหม ผักกึ่งสำเร็จรูปไข่นุ้ยอ่าตีตราเลยผักกึ่งสำเร็จรูปไข่นุ้ย อากาศต้องดีขายอากาศด้วยเห็นไหมก็คิดแล้วเขาจะขายผักกึ่งสำเร็จรูปใส่กระป๋องใส่ แพ็กเกจอย่างดีเลยแล้วก็ขายอากาศต่อไปอากาศประเทศไทยน่าจะไม่มีนะก็ถึงต้องคิดขายอากาศ ในที่สุดไข่นุ้ยก็ตั้งใจ ทำนะคะเอาภาพต่อมาเขาบอกมุ่งมั่นมุ่งมั่น มุ่งมั่นใหญ่เลยคราวนี้ เขาคิดทั้งปลูกผักทั้งเตรียมงาน เขาใช้เวลากี่ปีมาดูนะ น้องชายก็บอกว่า เบลอใหญ่แล้วพี่บ่าวเรา อืมนะคะ แม่ก็เกาหัวแล้วเอ๊ะลูกชายฉันทำอะไรเนี่ยไอ้ไข่นุ้ยทำอะไรเนี่ย น้องก็ บ่นใหญ่แล้วเอ๊ะพี่เราทำอะไรใหญ่แล้ว เห็นไหมเขาวาดได้สวยไหมคะเด็กๆอ้าวนักเรียนปลายทางว่ายังไงบ้างนะคะสามสิบปีต่อมา มาแล้ว สามสิบปีต่อมา เสี่ยไข่นุ้ยสินค้าขายตลาดเป็นไง ไข่นุ้ยเป็นเสี่ยแล้วเสี่ยเนี่ยแสดงว่าคนรวยหรือคนจน
คนรวย
โอ้เสี่ยไข่นุ้ยนะคะสามสิบปีต่อมาเสี่ยไข่นุ้ยมีเงินเก็บเยอะเลย ขายอะไรบ้างล่ะไข่นุ้ยอากาศดี หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท หนึ่งพันบาทห้า ห้าร้อยบาท ขายเยอะเลยอากาศบริสุทธิ์ สองพัน บาท
อากาศบริสุทธิ์
ผักกึ่งสำเร็จรูป หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าคราวนี้มาดูเจ้าของผลงานที่เขียนนะตกลงไข่นุ้ยทำอะไรขายคะเด็กๆขายอะไรคะลูก
กึ่งสำเร็จรูป
ขายอาหารกึ่งสำเร็จรูปก็คือผักต่างๆเช่นแครอทอะไรอีก ผักกาด แล้วก็ขายอากาศขายยังไงอากาศเนี่ยจับอากาศใส่ถุงเนี่ยนะ แล้วก็ พอใครจะมาซื้อก็ยกถุงให้อะอากาศบริสุทธิ์ สองพัน บาทมงคลซื้อไหม สามสิบปีข้างหน้าเธอต้องซื้อถ้าเธอไม่ซื้อเธอไม่มีอากาศหายใจ ใช่ไหมอ้าวเด็กๆคิดไปด้วยเอาล่ะมาดูผลงานของโรงเรียนวัด วัดน้อมถวาย จังหวัดชุมพรนะคะเขตการศึกษาชุมพรเขตหนึ่งเรื่องภาพคุณครูณัฐจีลาวีระเสนีเด็กหญิงเจ้าจอมคง คงนำผลเด็กหญิงจาริยา สุนาพจน์นะคะ เรื่องและก็ภาพคุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะคุณครูก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่นำมาออกเป็นเรื่องราวให้เด็กๆไปฝึกอ่านในหนังสือเล่มนี้อ่ามาอีกภาพหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเด็กหญิง เด็กหญิงจิรัชยาพิทยาพิทักษ์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสฤษดิเดชอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ฉันรักประเทศไทยอ้าวฟังให้ดีนะเด็กๆลองไปฝึกเขียนฝึกอ่านบ้าง ฉันรักประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยป่าเขาน้ำตกทะเล มีสถานที่สวยงามน่าอยู่อาศัย เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายเช่นโบราณสถานวัดวาอาราม มีอาหารและก็ผลไม้ที่เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติได้แก่ต้มยำกุ้ง ทุเรียนมังคุด และอีกมากมายนะคะนอกจากนี้แล้วคนไทยยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จนได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม ฉันรักและก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยและอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยนะคะนี่เป็นผลงานของเด็กหญิงชิรัญชยาเอาให้ดูลายมือนิดหนึ่ง นะคะให้ดูลายมือนิดหนึ่งนี่ไงที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้ เด็กหญิงจิรัญชยาพิทยาพิทักษ์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีอ่ะตัวอย่างนะหนังสือมีอีกมากมายคุณครูเปิดได้ดูนะแต่ไม่อ่านแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเนื้อหาของเราแล้ว พาวานลงทะเลนะคะอ่ะให้ดู นี่เป็นรู้จักน้ำท่วมให้มากขึ้นเห็นไหม อ่าให้ดูภาพนะเดี๋ยวลองไปไปหาอ่านเอาเองนะคะมีอีกมากมายแล้วก็มีรูปให้เห็นนะคะอ่าเมื่อกี้ลืมให้ดูอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอ คุณครู อ่าบางรูปนะบอกว่านี่มาแอวประเพณีสลุงหลวงคันเถอะ อยู่ที่อะไรรู้เปล่า จังสลุงแปลว่าภาชนะใส่น้ำนะคะ ฉันเป็นคนลำปางอ่ะอ่านให้ฟังแค่นี้นะคะเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ฉันมักจะขอให้แม่พาไปเที่ยวงานประเพณีแห่แห่สลุงหลวงอยู่เสมอ เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าประเพณีสลุงหลวงหมายถึงอะไร ในภาษาล้านนาหรือกำเมืองที่ชาวลำปางใช้พูดเรียกว่า คำว่าสลุงแปลว่าภาชนะใส่น้ำให้ดูตัวอย่าง แล้วก็มีน้ำใจจิ๋วจ้อยนะคะเอาไปอ่านเปิดให้ดูเปิดให้ดูแค่นั้นนะคะเพื่อนกันตลอดไป มีเยอะแยะเลยทะเลที่ฉันชอบ มีอีกจังหวัดสงขลานะคะทะเลที่ฉันชอบแต่ยังไม่อ่านนะให้เห็นภาพ เห็นไหมเด็กเด็กๆนี่เป็นผลงานของเด็กๆหมดเลยนะคะเอาละวันนี้เป็นตัวอย่างแล้วเพียงพอแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสู่เนื้อหาของเราดีกว่า วันนี้เราจะมาต่อเรื่องอะไรดีคะเด็กๆ อ่ะให้ดูนี่แหละค่ะหนังสือน้ำใจไทยนะคะเอาแค่นั้น
หนังสือหน้าตาใจ หล่อดิ้นบอ
อ่าคราวนี้เรามาดูเนื้อหาของเราต่อนะคะวันนี้เรามาต่อ ในเรื่องของอ้าวภาพนี้เป็นภาพอะไรเนี่ย